ออกรถ Fazzio วันนี้ลุ้นรับฟรีสร้อยคอทองคำ สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้กิฟมาบอกกล่าวข่าวดีค่ะว่าในวันที่ 28 ถึง 31 พฤษภาคมนี้ ที่นี่ค่ะจะจัดโปรโมชั่นพิเศษสุดปังอลังการนะคะ มีของแจกของแถมมากมายกับกิจกรรม FAZZIO Day สำหรับคุณลูกค้าที่ออกรถยามาฮ่ากับเตชะอัมพรภายในวันงาน จะได้รับส่วนลดพิเศษทันทีสูงสุดถึง 10,000 บาท และพิเศษสุดสำหรับรุ่น Fazzio รับส่วนลดพิเศษทันทีภายในงาน 7,500 บาท และของแถมอีกมากมาย รวมถึงลุ้นรางวัลใหญ่สร้อยคอทองคำสุดพิเศษ และกิจกรรมในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ พบกับนี่เลย กิจกรรม test drive ทดสอบขับขี่จักรยานยนต์ Yamaha Fazzio สำหรับใครที่กำลังสนใจนะ หรือว่ากำลังจดจดจ้องจ้องๆอยู่ก็มา test drive กันได้เลยนะคะ เวลาตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น มีกิจกรรมอีกมากมายเลย และบริการสุดพิเศษจากศูนย์บริการเตชะอัมพร เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องลดราคาเหลือเพียง 79 บาทเท่านั้น สามารถมาลงทะเบียนรับสิทธิ์แลกซื้อไข่ไก่ฟองละ 1 บาทเท่านั้น และยังมีสิทธิพิเศษนะคะ คูปองอาหารและเครื่องดื่มฟรีตลอดทั้งงาน คิดจะพักคิดถึงคิดแคทแต่ถ้าคิดจะออกรถ Fazzio ให้คิดถึงเตชะอัมพร